สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ทุกท่านนะครับ EP นี้เป็น EP คนรักพระสมเด็จ EP ที่ 188 นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทร 0969026829 ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีนะครับ เอาวันนี้นะครับ ผมจัดพระสมเด็จคัดเนื้อเก่าถึงยุคสวยนะครับ มาแบ่งปันนะครับพี่ๆ ครับ เดี๋ยวมาดูองค์แรกเลยนะ สนใจองค์ไหนติดต่อปิดเข้ามาได้เลยนะครับ บูชาองค์ละ 800 บาทส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มองค์ที่ 1 นะครับ องค์แรกนะครับ เป็นสมเด็จพิมพ์เจดีย์นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ ออกวัดระฆังนะครับ นี่ครับ ออกวัดระฆังนะครับ นี่ครับ องค์ที่ 1 นะครับ ดูครับ เม็ดมวลสารนะครับ เห็นไหม เป็นเม็ดปูนเปลือกหอยนะครับ เนื้อพระนะครับ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ นะครับ เนื้อพระแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ นี่ครับ สมเด็จโตท่านบอกว่าคล้องท่านนะครับ คล้องพระของท่านเนี่ยนะครับ ให้คล้องสามองค์นะครับ พิมพ์ใหญ่ พิมพ์เจดีย์ แล้วพิมพ์เส้นด้ายนะครับ จะได้ครบนะครับ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ หรือว่าใหญ่ได้ดีนะครับ สมเด็จโตท่านกล่าวไว้นะพี่นะ เอาองค์นี้เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับ เนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ พี่ๆ ครับ นี่นะครับ นี่ เนื้อเก่าถึงยุคเลยนะครับ นะครับ ปิดเข้ามาได้เลยนะครับ ใครปิดก่อนมีสิทธิ์ได้องค์สวยๆ ก่อนนะครับ นี่ครับ เลือกได้เลยนะครับ องค์นี้หมายเลข 1 นะครับ บูชานะครับ 800 บาทนะครับ ถัดมาองค์ที่ 2 นะครับ นี่เป็นพิมพ์เจดีย์เหมือนกันครับ แต่องค์นี้นะครับ ค่อนข้างที่จะสึกนะครับ สึกหน่อยนะครับ แต่มวลสารจัดดีครับ มันมากครับองค์นี้นะครับ เห็นเม็ดมวลสารนะครับ หน่อเนื้อของวัดระฆังนะครับ เนี่ยมวลสารชั้นครูเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม นี่มวลสารครับ นี่ครับ มวลสารสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้ทั้งนั้นเลยครับพี่ๆ ครับ นะครับ นี่สวยมากครับ เป็นพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์ใหญ่นะครับ เนื้อหาเก่าเลยครับ ดูครับ นี่ครับ เห็นไหม เม็ดมวลสาร เม็ดปูนเปลือกหอยนะครับ นี่ครับ โอ้โห มันมากครับองค์นี้นะครับ เนื้อมันมากครับ นะครับ เนื้อจัดจ้านนะครับ เนื้อจัดจ้านเลยนะครับ นะครับ เห็นมวลสารนะครับ นี่ครับ สวยๆ แบบนี้นะครับ พี่ๆ ครับ นะครับนี่มวลสารนะครับเห็นไหมครับ องค์ที่2นะครับ800 บาทนะครับ องค์ที่3นะครับนี่องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่ สวยๆเลยครับดูครับองค์นี้พิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ คราบแป้งเดิมๆเลยนะครับโอ้โหดูครับพี่ๆครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับสวยๆเลยครับดูครับ ดูครับพี่ๆครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นพระสมเด็จยุคกลางนะครับองค์นี้นะครับออกในยุคกลางนะครับ นี่ครับสร้างอยู่ในสมัยรัชกาลที่4ราวๆรัชกาลที่4นะครับ เป็นยุคกลางนะครับยุคนี้นะครับ ซึ่งมีการ ผสม น้ำมันตังอิ้วเนี่ยเยอะนะครับเขาเรียกว่าคนโบราณเขาเรียกเข้าตังอิ้วเยอะนะครับรุ่น3เนี่ย รุ่นกลางเนี่ยนะครับ นะครับเขาเรียกว่ารุ่นที่เข้าน้ำมันตังอิ้วเยอะนะครับ นี่ครับเบอร์3นะครับ800 บาทนะครับ ต่อมาองค์ที่4นะครับองค์ที่4จะเป็นพิมพ์ใหญ่ฐานแซมนะครับ นี่ครับพี่ดูเนื้อดิ เนื้อมวลสารนี่เป็นเม็ดเป็นก้อนเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับดูครับ นี่ครับสวยๆเลยครับนี่มวลสารครับเห็นไหมมวลสารซุ้มกอครับ มวลสารซุ้มกอเนี่ยนะครับ นี่เห็นไหม ออกสีค้ำๆหน่อยนะครับเพราะว่าพระเนี่ยนะครับเขาเข้าตังอิ้วเยอะนะเข้าตังอิ้วเยอะ นี่ครับน้ำมันตังอิ้วทั้งนั้นเลยนะครับเห็นไหมพระนี่เขาเรียกว่าเนื้อตุบตับนะครับนะเนื้อตุบตับนะครับ นี่ครับเนื้อตุบตับนี่แบบนี้เลยนะครับ เบอร์4นะครับ800 บาทนะครับ ต่อมาเบอร์5นะครับนี่พิมพ์ใหญ่ครับตรงนี้สวยหน่อยครับนะ สวยหน่อยครับดูครับ นี่ครับเนื้อตุบตับเลยนะครับ นี่ครับดังคำคนสมัยก่อนคนโบราณเขากล่าวกันแล้วเนื้อตุบตับนะครับเนี่ย นี่ครับ สวยงามมากนะครับ พิมพ์ใหญ่องค์นี้นะครับหมายเลข5นะครับ นี่ครับ โอ้โหสวยๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับหมายเลข5นะครับ ถัดมาหมายเลข6นะครับนี่องค์นี้หมายเลข6นะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ครับแปลงเดิมๆนะครับพระเนื้อเก่าถึงยุค เนื้อจัดจ้านแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ นี่ครับมวลสารครับ เก่าๆเลยครับ นี่ครับเบอร์6นะครับ800 บาทนะครับถัดมาเบอร์7นะครับนี่พิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับพิมพ์ฐานแซมนะครับองค์นี้ครับวัดระฆังนะครับองค์นี้ นะครับ เนื้อตุ๊บตับเลยนะครับสวยมากเลยครับ นี่ครับ เลี่ยมทองได้เลยนะครับตอนนี้โอ้โหแต่ยังว่าทองแพงมากเลยครับ ทองแพงมากครับตอนนี้ครับใครมีทองนี่โอ้โห ถือว่าเป็นคนมีตังค์เลยนะครับนะใครซื้อทองได้ในยุคนี้นะครับ นี่ครับ นี่ นะครับนี่ครับ สวยๆเลยนะครับอ่ะเบอร์ที่7นะครับตรงนี้เบอร์7นะครับ ต่อมาเบอร์8นะครับนี่พิมพ์ JD นะครับเบอร์8นะครับ นี่ครับสวยๆนะครับเป็นพระพิมพ์ JD นะครับ เนื้อหามวลสารเก่าถึงยุคนะครับเนื้อ เข้าตังอิ้วเยอะนะครับองค์นี้ เนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับ โอ้ดูครับ สวยๆเก่าๆเลยครับพี่ๆครับ เบอร์ที่8นะครับ ถัดมาเบอร์ที่9นะครับ นี่ครับพิมพ์ JD นะครับ นี่ครับดูครับ นี่พิมพ์ JD นะครับ โอ้ยดูครับพี่สวยจัดเลยครับ นี่ครับเม็ดดำเม็ดแดงเนื้อนี่โหตุ๊บตับเลยนะครับ เนื้อเหมือนคล้ายๆกายศาสตร์นะครับนะ นี่ครับเห็นไหมครับ นะ เนื้อกายศาสตร์เนื้อตุ๊บตับเนี่ยแบบนี้เลยครับเนี่ย โห เนื้อสุดยอดเลยนะครับ นี่ครับ เบอร์ที่9นะครับ ถัดมาเบอร์ที่10นะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่ครับพิมพ์ใหญ่นะครับเบอร์10นะครับ สวยๆเลยครับ นี่ครับเบอร์10นะครับ โอ้สวยมากเลยครับ นี่ครับเนื้อนี่โหตุ๊บตับนะครับแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ นี่ครับใครมีโอกาสปิดได้ปิดเลยนะครับพระแบบนี้นะครับ ไม่ได้พบเจอบ่อยๆนะครับส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ตาม เขาเรียกว่า ผู้มากบารมีนะครับนะ อยู่ตามลังพระเก่าๆนะครับ คือว่าลังพระนี่คือว่าเซียนเนี่ยเขา ขายให้ไปนะครับนะเขาเรียกลังพระนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ได้บรรพบุรุษตกทอดมานะครับ ถัดมานะครับ องค์ที่11นะครับองค์นี้นะครับ 2 4 6 8 10 11นะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับองค์นี้เป็นพิมพ์ ฐานแซมนะครับ นี่ครับ นี่ครับพิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ นะครับพระสมเด็จเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่กับคนที่ศรัทธาจริงๆนะครับ นะครับศรัทธามีบารมีเกิดนะครับ นี่ครับถัดมาองค์ที่12นะครับเป็นพิมพ์ JD นะครับ พิมพ์ JD นะครับ คล้องแล้วดีนะครับ ตามชื่อนะครับพิมพ์ JD นะครับ ใหญ่ได้ดีนะครับวันนี้ไม่มีพิมพ์เส้นได้เลยนะมีแต่พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ JD แล้วก็พิมพ์ฐานแซมนะครับ นี่ครับอันนี้พิมพ์ JD นะครับ สวยมากครับ เนื้อตุ๊บตับนะครับนี่เนื้อตุ๊บตับเลยนะครับบางคนเรียกเนื้อกายศาสตร์ นี่ครับสวยมากครับ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้มีมาแบ่งแค่12รายการนะครับรายการละ800บาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับดูแล้วองค์ไหนสนใจปิดได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่หน้าจอนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ